มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ยังไงเฮาอพยพบ่
อพยพแล้วว่าก็เป็นตะครึ่งนะ
บ่
ภาพขึ้นไปอยู่ทั้งรถก่อน
ที่แรกว่าพ่อว่าจะไปนอนใต้ท้องรถบัสกับแม่
น่าได้เล่นออกมา
ฮะ
ว่าน่าได้เล่นออกมาเนี่ย
ทั้งวานที่ล่ะ แล้วคนว่าไอ้ ฝนตกย่ำไหนเล่นย่ำนั้นมันมันสินี่จังได
อุดาหน้ามันไหลออกมาแล้ว
ฮะ
น้ำมันไหลออกมา
เราไปปกกระจกไว้ปกกระจกไว้งานล้มอยู่นี่นอกเปียกฝนซะเนาะน่ะ
อพยพพี่น้อง โอ้มันคือยังเขาเข้ามาเนี่ยลูกตาย
เอาลงไป มันสามารถเปียกฝน
ชีวิต
ไปไปกลับบ้านห้องแม่ติ๋มล่ะ
ชีวิตหมอลำ
อ๋อ เอาของกลับบ้านห้องมาเร็ว อันนี้ไม่ต้องเอาเมียเดี๋ยวมันเปียก มาอะไร
มานี่ที่เฝ้าเอง
พ่อเกอร์ไปส่งมาหนูมา
เออเดี๋ยวที่เฝ้าเองมาไร เอามา
โอ้ขนม
แม่ได้เงินแล้วพี่น้อง ได้เงินแล้วไปแล้วบัดนี้ นะ
ไปเห็นทางแล้วตอนนี้ เอาเดี๋ยวก็ถือว่าผมพูดอ่านได้อย่างนั้น
มาเอานม พ่อปุ้ยล่ะ
เขาคุยเสียงแล้วเขาไปเลย
เอาเอาจะไปใส่หาไปไหนเขาปุ้ยเอาหนึ่ง
เอาคนละ ไปที่หลังก็แม่พูดอ่าน
เขามาแล้วกันเนี่ย
โอ้พ่อปุ้ยเสียสละพ่อปุ้ยอยากเรียนน้ำฝน
แต่ละห้องมีไง
ไป ไป ไปแล้ว
เอาเข้าแม่แล้วเข้าแม่
เอา เดี๋ยวเอาทองให้ลูกก่อน
มามามาทำตอน
เกือบ
ไปซื้อไหน
ไปทั้งย่างแมงแหนยังสิคือบ่ย่างไปทั้งพื้นคอนกรีตพี่ โอ้ยโทษ โอ้ไปแล้ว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  อู้อันตรายแห้งครับพี่น้อง ฝน โอ้ ไปละ
อย่างแม่เปียกล่ะ ก็ ปิดประตู เอาไปทีมึงตีแม่เกินไป
<laughs> เนี่ยบอกก็ปิดประตู <laughs> บอกก็ปิดประตูแล้วสิเกินใส่ โอ้
พ่อออกอันอันนั้นเห็นมันก้อนก็ได้มันหนีมันก็ยาก อันนั้นพ่อพ่อก็น่ะ เดี๋ยวพ่อกันนี่พ่อเปียกได้นี่
ไป เออเนี่ยไปเลย
ไอ้ไม่ว่ามันนี่เอ้าโอ้รถจะเปียกเนาะ
กายปิดลมก่อนลมก่อน ลมสองอัน
เอาอันไหนก่อนค่ะ
อันนั้นละครับ เอาเดี๋ยวพ่อกลางให้อยู่นี่
โอ้จะมันมีอย่างดอกมันคือลำบากกันแท้ อืม ไทยแล้วละ ด่ามาบักหลายบักแท้กับว่าไทยว่าไทยยอดฝน ว่าค่ะขมูขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะพ่อ
เอาปิดเลยปิดเลย เนาะ สุดยอด ไปแล้วผมบัดนี้ไปแล้ว บอดก็ยังอยู่อยู่ครับ ยางมารถบัสได้บัดนี้ ส่งอีหลาขึ้นรถแล้ว อยู่ถึงรถเก๋งกับแม่ติ๋มแล้ว เป็นห่วงพี่น้อง ที่แรกว่าสิเอาลงมานอนใต้ท้องรถบัสนำ กับแม่บัดนี้ จักสิได้เล่นหรือบ่ได้เล่นน่ะนะบอสก็ว่าสังรอสังเกตการณ์ก่อน ครับ ฉันมาอยู่ใต้ท้องรถบัสกับพ่อโก้ก็ ก็อยู่ได้สบายนอนได้พร้อมหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งว่าผมอยู่จั่งใดนอนจั่งใดพี่น้อง เนี่ยรถบัสจอดอยู่เนี่ย โอ้สุดยอด แห้งตกแห้งเก่าๆพี่น้อง ตกแห้งเก่าๆครับ โอ้ <laughs> นี่ครับ พอได้อาศัย นี่นี่สบายหลบฝนได้ครับ ไม่แย่แล้วนอนอยู่ ครับพี่น้องครับ นี่คือใต้ท้องรถบัสครับ ที่ผมรีวิวให้เบิ่งว่าสิให้ลูกสาวมานอนพักอยู่นี่ บางเทื่อได้เล่นต่อเนาะพี่น้องวันนี้ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีคำสั่งว่าจั่งใดอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้องครับ ปกติก็นอนอยู่นี่ล่ะครับผม ปกติแล้วผมว่าจะเฮ็ดหม้องนอน ครับ แต่ว่ามัน มันจำเป็นต้องเก็บของครับ เก็บของลูกๆแดนเซอร์ครับ ครับ นี่ผมติด ติดแอร์บ้านไว้พี่น้องครับ แอร์บ้านไว้เลย เสียบแอร์บ้านนี่ครับ ไปดู อากาศมันร้อนก็เสียบได้ครับ เสียบไฟบ้านได้ครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ ครับ มันเป็นเขาเอิ้นรถ เขาเอิ้นท้องช้างครับ เป็นรถ เป็นรถบัสที่เป็นมีท้องช้างเนาะพี่น้องครับ ปกติแล้วถ้าแม่นแล่น แล่นนำเที่ยวตรงนี้สิ สิวางโซฟาครับสำหรับนั่งเล่น แต่นี่ผมบ่ได้เอาโซฟาใส่ก็เป็นห้องเก็บของให้ทีมลูกๆแดนเซอร์ครับพี่น้อง นอนได้สบายเลยพี่น้อง ครับ ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือในห้องนี่ล่ะข้างล่างนะครับ มีเบาะครับ มีเบาะ ซึ่งเบาะตัวนี้ก็พ่อใหญ่หลอดครับ พ่อใหญ่หลอดนอนครับ เบาะที่ผมนั่ง เลานอนเลาก็เหยียดขายาวจั่งซี้ครับ การเดินทางกลางวันพ่อใหญ่หลอดนอนครับ กลางคืนผมเข้ามานอน เข้ามานอนครับ กลางวันกลางวันนี่พ่อหลอดเลาเข้ามานอนครับ ยาวเลยครับ แอร์ตอนแล่นเย็นสบายข้างล่างนี่ครับผม เอ้า ได้ส่งลูกสาวขึ้นรถปลอดภัยแล้วก็ ก็โอเคแล้วพี่น้องครับ ผมก็สิเป็นห่วงเนาะครับผม ส่งขึ้นรถแล้วก็ป๋าโก้ก็ได้มาพักผ่อนแล้วบัดนี้ก็สินอนตั่วครับ นอนอะ รอเบิ่งสถานการณ์ว่าสิเป็นจั่งใดครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ